วันนี้มาดูอาหาร มาดูการให้อาหารปลาที่ อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานี ปลาเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ ส่วนใหญ่จะมีปลาดุก ปลาตะเพียนนะ แล้วก็ปลาในนะ เห็นสีทองทอง
ก็จะถ่ายรูปอยู่โอ้ยก็จะเอาถ่ายรูป ไอ้มึง ว่าปีดมึงมีมึงปีดแล้ว
อันนี้บริเวณ อ่างเก็บน้ำนะครับของเทศบาล วังสามหมอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ออกกำลังกายของสวนสาธารณะนะครับวังสามหมอ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ขายอาหาร สำหรับเลี้ยงปลา
มาเยอะ
ตำนานผู้ปราบจระเข้นะ สามหมอ วังสามหมอ นี่แหละครับ นี่คืออนุสาวรีย์จระเข้ ที่เป็นตำนานเล่าขานกันมานะครับ ตั้งแต่ โบราณโบราณ ที่มี นี่ไง หมอปราบจระเข้นะครับ มี3คน จึงเป็นที่มาของอำเภอวังสามหมอนะครับ นี่ครับ ตำนานเรื่องเล่ารายละเอียดต่างๆนะครับ ลองไป search ดูใน Google นะครับ มีคนให้ข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ อันนี้ผมให้ข้อมูลคร่าวๆเฉยๆนะครับ พอดีแวะมาเที่ยวนะ แวะมาทำธุระที่อำเภอวังสามหมอนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้นะครับ คลิปสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บาย